เรามาเปลี่ยนแปลงตัวเองกันนะมานพ ครูอะเชื่อว่ามานพทำได้
เฮ้ยมานพขโมยครูกิฟอีกแล้ว
เฮ้ย
มานพเห็นแล้ว
แก้ม แก้ม
พวกแกเห็นเหมือนเราไหม
เห็นมานพขโมยเงินครูกิฟ เราจะทำยังไงกันดี
เฮ้ยจะบอกครูกิฟกันดีไหม
หรือไม่บอกกันดีเราจะทำยังไงดี
แต่เรามีข้อเสนอดีๆนะ ถ้าพวกเธอไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกครูเราจะแบ่งเงินนี้ให้พวกเธอคนละครึ่ง
ได้
พวกเราอย่าไปรับเงินมันนะมันเป็นการติดสินบนมันไม่ดี
ใช่มันเป็นการทุจริต
งั้นเราไปบอกครูกิฟกันดีกว่า
ไปกันเถอะ
แล้วครูกิฟอยู่ไหน
เป้เป้
ครับพี่นัท
วันนี้เห็นว่ามานพอ่ะ เอาใบพันมาซื้อของ ไม่รู้ว่าเขาเอาเงินมาจากไหน ปูเป้ช่วยลองสอบถามให้ดูหน่อยนะว่าเขาเอาเงินมาจากไหนเพราะว่าเห็นเด็กเอาเงินมาเยอะมาก กลัวจะหายด้วยไม่ใช่อะไร
ปูเป้หนูเห็นมานพอยู่แถวโต๊ะครูกิฟไม่รู้จะขโมยเงินครูกิฟอีกหรือเปล่า
เหมือนอย่างที่ครูได้ข่าวมาพอดีเลยว่าลุงนัท ขายของที่โรงอาหารแล้วมานพไปซื้อ ขนม จ่ายแบงค์พัน
ใช่พวกหนูก็เห็น
ได้เดี๋ยวครูจะไปบอกครูกิฟให้นะ
ค่ะ
ค่ะ
เฮ้ย ตังค์มันหายไปไหนอะ ทำไมมันเหลืออยู่1,000อะ อยู่ตรงไหนอะ พี่เป้ช่วยน้องด้วย เงินที่พี่เป้ให้เมื่อเช้าที่น้องจะต้องไปซื้ออุปกรณ์ให้อ่ะมันหายไปแล้วน้องใส่ไว้ในลิ้นชัก
เหมือนที่พี่ได้ข่าวมาไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ
เรื่องอะไรอ่ะ
พี่ไปซื้อน้ำตอนเที่ยงนะกับร้านลุงนัท แล้วลุงนัทบอกว่ามานพซื้อขนมจ่ายแบงค์พันแล้วเมื่อกี้พี่เดินมาเด็กนักเรียนก็บอกว่าเห็นมานพมาเดินแถวบริเวณโต๊ะน้อง แต่ไม่รู้ว่าใช่มานพหรือเปล่านะ
เดี๋ยวน้องจะเรียกมานพมาคุยอีกทีนึงขอบคุณมากค่ะ พอดีเลย ครูมีเรื่องจะอยากจะคุยกับลูกอะ่ะ วันนี้หนูได้เงินมาเท่าไหร่
1,000 บาทครับ
ใครให้หนูมา
พอดีป้ามาจากกรุงเทพครับ ป้าเลยให้ผมมา
ทำไมมันเยอะจัง1,000น่ะ ตั้งเยอะเลยนะ ไม่กลัวหายเหรอ งั้นครูขอโทรหาผู้ปกครองนะ
อย่าครับอย่าครับ อย่าโทรเลยครับครับแล้วก็ได้ครับ นี่ครับ ผมเอาเงินไปซื้อขนมเหลือเท่านี้แล้วครับ
มานพรู้ไหม ครูอะไม่อยากให้มานพเป็นเด็กที่ลักขโมย ครูอยากให้มานพเป็นเด็กที่ซื่อสัตย์สุจริต โตมามานพจะได้เป็นเด็กดี เป็นคนดีของสังคม ครูอยากให้มานพเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ ครูอะเชื่อว่ามานพทำได้แน่นอน
พ่อครับ ผมมีเรื่องจะบอกครับ
ฮะ เธอมีเรื่องอะไรจะบอกพ่อ
คือเมื่อวานผมไปขโมยเงินของครูกิฟมาครับ
ฮะ เธอไปขโมยตังค์ครูกิฟมา การขโมยมันเป็นสิ่งไม่ดีนะ
ครับ
ขโมยตังค์มันไม่ดี ลูกอย่าไปกระทำนะลูกนะ
ครับ
มันไม่ดีนะครับ ขอให้ลูกปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น ผมผู้ปกครองเด็กชายมานพนะครับ ที่เด็กชายมานพไปขโมยตังค์มา180นะครับ ผมต้องขอโทษครูกิฟจริงๆนะครับ ผมจะให้เด็กชายมานพทยอยจ่ายให้ครูนะครับ และผมจะสั่งสอนเด็กชายมานพให้เป็นเด็กดีครับ ผมต้องขอโทษครูด้วย
เราขอโทษนะ ที่พยายามติดสินบนพวกเธอ ที่ช่วยกันปกปิดความผิดของเรา
ไม่เป็นไรนะมานพทีหลังอย่าทำอีกนะ
การติดสินบนและการลักขโมยมันไม่ดีนะ มานพทีหลังอย่าทำอีก